สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับขณะนี้เคลื่อนที่อยู่ครับ อยู่ในรถเพื่อที่จะเดินทาง ไปสู่การประชุมของคณะกรรมการ ปฏิรูป สื่อครับแต่ว่าวันนี้มีเรื่อง คุณทอมเครือโสภณ คุยกันถึงเรื่องงานใหญ่คืนนี้ครับ งานใหญ่คืนนี้เป็นการเชิญระดมความคิดเห็น ของคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองอนาคตประเทศไทยสวัสดีครับคุณทอมครับ
สวัสดีครับพี่เราอยู่ในรถทั้งคู่เลย
ได้ผมก็อยู่ในรถนะครับกำลังเดินทางครับแล้วก็จะ ชวนคุยก่อนที่จะคุยถึงเรื่องคืนนี้จะชักชวนทุกท่านที่ ยังรอว่าคืนนี้เย็นนี้ 6 โมงเย็นจะไปฟังคุณ สุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณอนุทินชาญวีรกุลคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และคุณพริศวัชรศิลป์คุณไอติมหรือไม่นี่ต้องถามคุณทอมว่าพร้อมหรือยังครับ
ก็ ขอให้ทุกคนมากันนะครับวันนี้เป็นวัน เปิดชีวิตใหม่ของคุณสุทธิชัยยุนนะครับ
ครับ
70 แต่กำลังขึ้น28ในการที่วันนี้จะมีงานแรกของสุทธิชัยอะคาเดมี่นะครับ
ครับ ครับ
งั้นแฟนคลับคุณสุทธิชัยช่วยกรุณามาเชียร์กันหน่อยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้
เดี๋ยวสุทธิชัยอะคาเดมี่
เริ่มรายการตอน
สุทธิชัยอะคาเดมี่เนี่ยคือสำนัก
6 โมงเย็น
ใช่ สุทธิชัยอะคาเดมี่เนี่ยที่ผมตั้งขึ้นมาเพื่อจะเป็นศูนย์กลางการฝึกอบรม คนทำสื่อในยุคดิจิทัลที่กำลังเผชิญกับวิกฤตและไม่รู้ว่า ทางออกคืออะไร เรามานั่งตั้งวง หาทางออกกัน Academy ก็แปลว่าเป็นสถาบันเป็น
ใช่
สำนักจะเรียกว่าสำนักเส้าหลินก็ได้นะคุณท็อปเส้าหลินเนี่ยจะต้องฝึกปรือวิทยายุทธให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็จะต้อง ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันในการคิดหาทางมิฉะนั้นนี่วงการสื่อหรือหลายๆวงการเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ย กำลังย่ำแย่กำลังหาทางออกไม่ได้และกำลังงงว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง คือนี่เป็นกิจกรรมครั้งแรกครับเป็นการตั้งวงเสวนาพูดถึงอนาคตของ ประเทศไทย ที่เชิญมาคืนนี้ไม่ใช่เชิญมาในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับ แต่เชิญมาในฐานะเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมืองที่อาสา มาทำงานสาธารณะ เพื่อที่จะมาถามว่า แต่ละท่านมองอนาคตประเทศไทยอย่างไรคุณทอมขึ้นเวทีด้วยนะครับ
<laughs> ก็เตือนทุกคนนะครับอีกทีนึงนะครับ remind ก็คือว่า 6 โมงเย็น ที่ M Academy นะครับตึก
ครับ
Big C ราชดำรินะครับตรงข้ามกับ Central World นะครับ
ครับ
มาถึงปุ๊บก็ขึ้นมาชั้น 6 เลยนะครับ
แถวนั้นรถติดนะ ชั้น6นะแถวนั้นรถค่อนข้างติดนะคุณทอมไปที่นั่นบ่อยเป็นยังไง
ผมแนะนำให้นั่งแต่ที่จอดรถก็งานนี้นะครับ คุณสุทธิชัยได้จัดให้เนี่ย ค่าเข้าก็ฟรี ที่จอดรถก็ฟรีกาแฟก็ฟรีน้ำโค้กก็ฟรี
กาแฟฟรีด้วยนะ
งั้นมากันนะครับ
ขนม มีนะ
กาแฟฟรี กาแฟดำกาแฟดำ
แล้วก็ มีเสื้อ suthichai live ขายด้วย ใครที่บอกว่าจะหาได้ที่ไหนคืนนี้ไปที่นั่นก็จะมีครับ ฉะนั้น
คราวนี้เวลามาถึง
แล้วท่านก็จะได้เจอตัวเป็นๆของ ครับ
ฮัลโหล
เชิญครับคุณทอม
เวลามาถึงใช่ไหมครับ
เชิญครับ
เวลาท่านมาถึงนะครับก็มาที่ชั้น
ครับ
6 เลยนะครับ เราก็จะมีโต๊ะนะครับที่ให้ทุกคนช่วยกรุณาลงทะเบียนหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับงานนี้อย่างที่บอกเป็น Open Source ใช่ไหมครับทุกคนมาแชร์ไอเดียกันได้หมด
ครับชัดเจน
โอเคกลับมาแล้วใช่ไหมครับ
ชัดเจนพูดต่อครับ
นะครับก็ให้ทุกคน
ใช่
ขอให้ทุกคนเตรียมคำถามมาด้วยนะครับเพราะงานนี้คุณสุทธิชัยได้จัด เป็นกันเองมาก นะครับ คิดดูสิครับว่าโอกาสที่คุณจะได้มาเป็นกันเองกับ
ครับ
ระดับคุณอนุทินคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยมันไม่ได้โอกาสอย่างนี้เยอะนะครับ แล้ววันนี้สัญญาว่าทุกคนจะเป็นกันเองกันหมดถามคำถามอะไรก็ได้
อ่า
ไม่จำเป็นต้องมาถามเรื่องการเมืองนะ
คุย ใช่ ครับ ใช่
ใครอยากถามคุณอนุทินว่า
ก็มีคำถามว่าคืนนี้
รวยแสนล้านทำยังไงก็มาถามเลย
มีคำถามว่าคืน ครับ มีคำถามว่าคืนนี้งานนี้จะมี Facebook Live หรือไม่ <laughs> คุณสุชัยซึ่งก็อยู่ต่างจังหวัดถามว่างานเย็นนี้ไม่มีไลฟ์ทาง Facebook หรือครับ คอยดูคอยดู กำลังตระเตรียมการเพื่อให้ทุกท่าน จะได้สามารถได้ติดตามกันอย่างคึกคักทีเดียวครับ
ใช่นะครับงั้นมากันได้นะครับคือ ที่ผม ชอบที่คุณสุทธิชัยจัดอันนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นกันเองไม่มีพิธีรีตองมากนะครับ
ครับ
เราเป็นอย่างที่คุณสุทธิชัยพูดคือทาวน์ฮอลล์ใช่ไหมทุกคนมาอยู่ในสังคมเดียวกัน
ใช่ Town Hall นี่คือการมาเชิญชวนประชาสมาสัยประชาชนมาตั้งวงพูดคุยกันเพื่อจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และผมคิดว่าสำคัญนะครับที่ประเทศไทยเราจะกลับไปสู่การเลือกตั้งมีประชาธิปไตยเนี่ยจำเป็นจะต้องมีกระบวนการสังคมที่พูดคุยกันครับ
ใช่
ไม่ใช่ต่างคนต่างบอกว่าฉันจะเชื่ออย่างนี้ฉันจะไม่สนใจฟังอีกด้านหนึ่ง
ใช่
ผมคิดว่าจะต้องฟังกันทุกๆด้านเพื่อได้ความคิดเห็นที่กว้างไกล แล้วก็ยังจะต้องถามว่าทำไมคุณคิดอย่างนี้อ่ะทำไมคุณคิดไม่เหมือนผม แล้วก็ฟังเหตุผล ผมคิดว่า listening การฟังเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะให้ประเทศเราสามารถก้าวผ่านไอ้กับดักของความขัดแย้งทั้งหลายแหล่ที่มีมายาวนานครับ
ใช่แต่อีกอย่างที่สำคัญสำหรับคืนนี้นะครับ เราได้จัดเป็นฟอรัมนะครับเป็นเวทีที่ความคิดเห็นของทุกคนที่มาเนี่ยก็มีความหมายเพราะว่าผมก็จะลงมาเดินในประชาชนที่ไปวันนี้นะครับแล้วก็มาให้คุณถามคำถามคนพวกนี้เลย
เออ
นะครับ
เออ
ก็น่าจะสนุกดี นะครับก็
ได้
มากันนะครับเราผมขอบคุณมากที่คุณสุทธิชัยจัดอะไรดีๆอย่างนี้ให้กับสังคมแล้วเราก็จะมีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคุณสุทธิชัย
ครับ ใช่ครับจะมีไปเรื่อยๆครับหัวข้อต่างๆเสนอมาได้ครับว่า จะให้คุยกันเรื่องอะไรที่ทุกท่านคิดว่าเป็นประโยชน์แต่ว่าวันนี้ทอมผมชวนคุณทอมคุยอีกเรื่องหนึ่งนะ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
แต่พี่เห็นอยากพี่เห็นอะไรอย่างไหมครับ
มาร์ค
ขอโชว์ก่อนได้ไหมครับ
ฮะ ได้อะไรอ่ะ
ผมเตรียมตัวใส่เนคไทโดนัลด์ทรัมป์มาให้พี่เลยนะคืนนี้
โอ้งั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอโอ้โหโดนัลด์ทรัมป์เลยนะเน็กไทที่สีนี้เลยครับ
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ครับ
ตอนนี้เรามาคุยกัน Facebook ของคุณปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
เออไม่วันนี้ผมตั้งหัวข้อชวนทอมคุยด้วยมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยกำลังมีปัญหาหนักมาก คุณรู้เรื่องใช่ไหมว่า เขาถูกโจมตีหนักที่มีบริษัทหนึ่งที่ทำเรื่องข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลให้นักการเมืองที่ชื่อ Cambridge Analytica Cambridge Analytica เนี่ยไปเอาข้อมูลส่วนตัวของคนเล่น Facebook 50 ล้านรายเนี่ย แล้วก็ไปปั่นไปวิเคราะห์แล้วก็ไปช่วย โดนัลด์ทรัมป์หาเสียง เรื่องนี้เพิ่งถูกเปิดโปงโดยหนังสือพิมพ์ The Observer ของอังกฤษ ไอ้บริษัทเนี่ย Cambridge Analytica เนี่ยเป็นบริษัทอังกฤษแต่ว่ารับจ้าง ใครก็ตามแต่ที่จ้างเขาอะให้ตังเขาอะแล้วโดนัลด์ทรัมป์ครั้งนี้ช่วงหาเสียงเนี่ยก็จ้างบริษัทนี้บริษัทนี้ก็เลยแอบไปเอาข้อมูลเกี่ยวกับคนที่อยู่ใน Facebook 50 ล้านคนเนี่ยแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไป ชักชวนให้ต่อต้านฮิลลารีคลินตันให้ลงคะแนนให้กับโดนัลด์ทรัมป์เท่านั้น เรื่องนี้ใหญ่มาก ผ่านมา 5 วันมาร์คซักเกอร์เบิร์กไม่พูดอะไรเลย วันนี้จะเริ่มพูด ผมก็เลยตั้งให้เป็นมาร์คซากเบือ มาร์คซากเบือ คือสากกะเบือนี่คือเป็นหัวต่อไม่พูดไม่จาไม่อธิบายเลยแต่ว่าทนไม่ได้แล้วเพราะว่าหุ้นของ Facebook เนี่ยตกเอาหลังจากเรื่องอื้อฉาวนี้ปรากฏขึ้นมา เป็นเรื่องแย่มากคุณทอมกับผมกับใครต่อใครในประเทศไทยเนี่ยหลายสิบล้านเนี่ยที่เล่น Facebook ทุกวันเนี่ยกดไลค์บ้างกดแชร์บ้างเนี่ย ทอมรู้หรือเปล่าว่าข้อมูลเหล่านี้มันไป เก็บเอาไว้ที่ Facebook และ Facebook เอาข้อมูลเหล่านี้ไปขายต่อได้ ทราบไหม
งั้นผมขออนุญาตนะครับพี่
เออ
ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ต้องบอกทุกคนที่ใช้ Facebook เลยนะครับ
ครับ
ว่าคุณไม่รู้เหรอว่านั่นคือวิธีที่ Facebook เขาทำเงินน่ะ
เออ
ก็แน่นอนสิใช่ไหม
เออ อ่า
เขาเอาข้อมูลคุณไปขายอ่ะเจอเหรอ
เอออ่า
ใช่ไหม
ใช่
แล้วผมจะพูดให้ฟังเลยนะครับพี่ชอบพี่เห็นไหมครับใน
ครับ
Facebook เนี่ย มันจะมีเกมให้เราเข้าไปเล่นน่ะ
ครับ
อยากให้เรากดเข้าไปว่าหน้าตาคุณจะเป็นยังไงถ้าเป็นผู้หญิงอนาคตคุณจะเป็นยังไงคุณควรจะเป็นคุณยังคนยังไงอะไรเงี้ยเวลาคุณคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อ่า
immediately เนี่ยเขาพูดเลยนะ ว่าเขาเอาข้อมูลคุณไปขายได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งใช่
เหรอคุณเขามีข้อนี้เหรอแล้วเราก็ไม่รู้นี่ ใช่ไหมเรานะไม่รู้เราไม่ได้อ่านรายละเอียดในที่เล็กๆที่เราเขียนว่า
ว่าในทาง โทรศัพท์
I agree อยู่ในนั้นเหรอใช่ไหม ใช่ไหม
คือ เรื่องนี้ผมพูดจริงๆนะครับพี่
ครับ
ผมไม่แปลกใจแล้วผมก็ยัง ตลกดีอะว่าคนมันตกใจกันว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น
ครับ
นะ คือจะไปนึกหรือว่า Facebook เนี่ย ไม่ได้เอาข้อมูลที่คือเขาก็สร้างบริษัทเป็นแสนแสนล้านขึ้นมาใช่ไหมครับ
อ่า
เขาไม่ได้คิดค่าสมาชิกคุณจริงๆแล้ว Facebook เขาคิดค่าสมาชิกคุณก็ได้นะ
อ่า
แต่เขาไม่คิดใช่ไหมครับเขาเป็นเครื่องมือให้คุณใช้ติดต่อกันแน่นอนสิเขาก็ต้องมาดูแต่อย่าลืมนะครับเว็บไซต์ที่คุณเข้าไปเนี่ย
ครับ
แต่ละอันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าคุกกี้ใช่ไหมครับ
คุกกี้
คุกกี้ policy เนี่ย
ได้
คุกกี้เนี่ยอยากให้คนไทยเข้าใจสักทีนะครับเวลาคุณไป
ครับ
search อะไรก็ได้เนี่ย
ครับ
มือถือคุณ Google Facebook เนี่ยเขาจับข้อมูลคุณได้เลยทันที
ครับ เออ
แล้วเขาก็เอาเนี่ยไปขายให้คนต่อเพื่ออะไรเพื่อคนจะได้ target โฆษณามาให้คุณ
เออแล้วเขาไม่แต่ว่าเขาต้องขออนุญาตเราก่อนหรือเปล่า
เขาขอเนี่ยเขาจะถามว่าเรามีแต่ Facebook เนี่ยให้แฟร์นะครับพี่
ครับ
ในการที่เราเข้ามาใช้เนี่ยมันมีข้อมูลเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไอ้สิ่งที่บอกว่าเราอย่างที่คุณสุทธิชัยพูดอ่ะเราไม่ได้ไปอ่านในข้อเล็กๆของมันอ่ะ
อ่า
ไอ้สิ่งอันเนี้ยที่มัน น่าเกลียดขึ้นมาหน่อยเนี่ยเรื่อง Cambridge Analytica เนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือว่ามันมีอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ของ
อืม
Cambridge เลยนะ
ครับ
ที่ไปหลอก Facebook ว่าขอเข้ามาเอาข้อมูลของคน50ล้านคน เพื่อจะไปทำวิเคราะห์
ใช่
ไออาจารย์คนนี้แหละเป็นคนที่ไปขายให้กับ Cambridge Analytica
อ่าใช่ใช่
และ Cambridge Analytica เนี่ยเขาก็เอา Data พวกนี้ไปวิเคราะห์ใช่ไหมครับโดยที่ผมไม่น่าเชื่อเลยว่าเทคโนโลยีมันไปไกลขนาดนี้เลยนะ
ใช่ ครับ ใช่เหลือเชื่อ
มันเอาไปวิเคราะห์ได้ว่า คนที่ชอบดูหนังยังไงฟังเพลงยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสโหวตยังไง ไม่น่าเชื่อ
ใช่ไงใช่ตรงนี้ที่อันตรายไง อันตรายตรงที่ว่าถ้าเป็นข้อมูลปกติเราเกิดวันไหน เราเรียนหนังสือที่ไหนเรามีเพื่อนรุ่นเดียวกันเป็นใครนี่มันก็ข้อมูลปกติ แต่นี่เขาจะเอาข้อมูลที่เราดูหนังอะไรซื้ออะไร ชอบไป ชายทะเลที่ไหนเพราะว่าเราเอารูปขึ้นนี่ใช่ไหม แล้วเราก็จะกดไลค์ใช่ไหม เราก็จะกดแชร์ใช่ไหม
ก็นี่ก็เรียก
อย่างทอมนี่นะ
นี่ก็
ทอมเนี่ยเขารู้หมดเลยคุณชอบผู้หญิงแบบไหน คุณชอบกินเหล้าอะไร คุณชอบกินเหล้าอะไรแล้วคุณ
ผมชอบภรรยาผมคนเดียว
<laughs> ใช่ไหมแล้วเขาก็ไปวิเคราะห์ว่าอย่างทอมเนี่ยถ้าเลือกตั้งเนี่ยน่าจะลงให้พรรคไหนเนี่ยเขารู้เลยเขารู้ทันทีเขาไม่ต้องวิเคราะห์ยากเลย
ใช่พี่ ผมเป็นคนมองกลับไงพี่ผมมองว่าเจ๋งดีผมมองว่าเจ๋งดีใช่ไหม คืออันนี้ก็ต้องชมแคมเปญของโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมครับ
ครับ
ว่าตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เขาวิ่งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขามองเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยกำลังมาแรง
ใช่
เขาเรียกอะไร Big Data ใช่ไหมครับ
ใช่
Blockchain
ครับ
มันไม่ใช่เกี่ยวกับการเงินอย่างเดียวนะครับมันเกี่ยวกับการวิเคราะห์ประชาชนสังคมได้เลย ใช่ไหมครับ
มันอันตรายมันอันตรายตรงที่ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยส่วนตัวคุณคุณไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาเอาไปวิเคราะห์คุณ
อ้าว ก็ถึงบอกว่า
แน่นอนว่า
ถ้า
Amazon.com เอาข้อมูลเหล่านี้วิเคราะห์ว่าคุณชอบกินอะไรอ่านหนังสืออะไรดูหนังอะไรเขาก็เสนอมาขายของให้คุณ อันนี้เป็นขึ้นมาแล้วนะก่อน
ไม่
Amazon.com ก็ทำมาแล้ว เดี๋ยวนี้เมืองจีน Alibaba เอ่ย ไอ้ JD.com เขาก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้ Big Data เหล่านี้วิเคราะห์ผู้บริโภค ว่าคน
ใช่แต่
อะไรก็เลยเสนอขายคุณแล้วก็เจาะมาที่คุณโดยเฉพาะได้วันเกิดคุณละคุณจะซื้อของขวัญให้เมียคุณเนี่ยเมียคุณชอบอะไรคุณรู้ไหมคุณไม่รู้แต่ฉันรู้มากกว่าคุณอีก
แต่ผมถามพี่ให้แฟร์นะครับ สิ่งการที่นักการตลาดจะวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับคนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่เขามีโฆษณาครั้งแรกในโลกแล้วอะ นอกจากวันนี้เทคโนโลยีมันดีขึ้น
ครับ
แทนที่จะวิเคราะห์จำได้ไหมครับพี่สมัยเรายังหนุ่มๆอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะมี survey ใช่ไหมครับคุณชอบอะไรคุณชอบอะไรใช่ไหมครับ นอกจากวันนี้ไอ้ Big Data หรือ Blockchain เนี่ย มันไม่ได้วิเคราะห์เพียงทีละ10คนมันวิเคราะห์ได้เลยทีละ50ล้านคนอ่ะ
50 ล้านอ่ะเพราะ
ใช่ไหม
AI ทำได้อ่ะปัญญาประดิษฐ์มันทำได้ แล้วมันสามารถแบ่งคน50
ใช่ งั้น
ล้านนี่นะ พยายามทำให้50 ล้านคนนี่โหวตให้ใครได้เลยอ่ะโดยป้อนข้อมูลให้คุณ โดยเอา fake news บ้างเอาข้อมูลปลอมบ้างเอาสิ่งที่คุณชอบแล้วก็มาให้คุณแล้วก็
ถูกต้อง
ชักจูงคุณเนี่ยให้ชอบคนนั้นคนนี้ได้เลยนะ
ก็สองเรื่องนะครับหนึ่ง เราต้องเข้าใจถ้าเรามี สมาร์ทโฟนอยู่ในมือเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเล่นแอปเราเล่นเกม อย่าไปนึกเลยนะครับว่าคนพวกนี้เขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อน
ใช่
งั้นเราต้องไม่โกหกตัวเองแล้วแล้วคิดว่าเราอยู่ในโลกที่ปลอดภัย
ครับ
ใช่ไหมครับ เราไม่ปลอดภัยหรอกใช่ไหมครับคุณจะ privacy setting ใน Facebook ในมือถือคุณยังไงก็ได้เนี่ยไอ้นิ้วเนี่ยแหละครับอาจจะอันตรายที่สุดคืออะไรแบบคุณสุทธิชัยนิ้ววันนี้
ครับ นิ้วนี่
นิ้วเนี่ยแหละ
นิ้วนี่
นิ้วเนี่ยแหละ นิ้วเนี่ยแหละคือสิ่งที่อันตรายที่สุดใช่ไหมครับเพราะคุณไปกดนู่นกดนี่จิ้มนู่นจิ้มนี่คุณไม่รู้คุณจิ้มอะไรไป
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับแต่อย่างที่สองก็ย้อนกลับมาสิ่งที่คุณสุทธิชัยอยากทำก็คืออะไร
ใช่
คนเราเนี่ยก็ต้องเริ่มฉลาดขึ้นวิเคราะห์อะไรเป็นมากขึ้น
ใช่
ไม่ใช่เขายิงอะไรเข้ามา fake news เข้ามาโฆษณาเข้ามาเราเชื่อไปหมด
เออใช่ เราต้องสอนให้คนไทยวิเคราะห์คิด critical thinking มากขึ้นเห็นอะไรอย่าเพิ่งเชื่อเห็นอะไรตรวจสอบเห็นอะไรต้องถามตั้งคำถาม ซึ่งก็จะทำให้เราฉลาดขึ้น
ใช่
อีกเรื่องที่ต้องเตือนกันนะทั้งหลายเนี่ย
ใช่อยากเอาไว้ ต้องเตือนต้องเตือนต้องเตือน
ทอแอปทั้งหลายแอปทั้งหลายที่คุณใช้ในมือถือ ในนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้ก่อนแต่ว่าเขาจะเอาข้อมูลที่คุณใช้แอปเนี่ยไปลิงก์ต่อใน Facebook ใน Twitter ใน เว็บไซต์ต่างๆที่เขาต้องการข้อมูลผู้บริโภคฉะนั้นอย่านึกว่าคุณใช้แอปนั้นแอปนี้แล้วมันจะไม่เกิดประโยชน์ผลนะ
ใช่
แอปทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเชื่อมต่อกันหมดแหละข้อมูลมันก็ไปถึงกันหมด
ใช่ คือ จะบอกเลย
ต้องระ
เราไม่รู้เหรอว่านี่คือวิธีที่พวกนี้เขาทำเงินอ่ะเขาเอาข้อมูลของคุณไปขายคราวนี้ผมก็ขอเตือนอย่างหนึ่งนะครับ
วัง
สำหรับพ่อแม่นะ
ครับ
ต้องระวังลูกให้ดีนะ ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะเยาวชนสมัยนี้ ติดมือถือกันทุกคน
ครับ
นะครับ งั้นเขาจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกคุณเนี่ยตั้งแต่ลูกคุณอายุ8 ขวบไปยัน forever เลย
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
ต้อง
งั้นต้องระมัดระวังเรื่องลูกการเล่นพ่อแม่อย่าอยู่ดีๆปล่อยมือถือหรือ Facebook หรือ Snapchat หรือ อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ Instagram เนี่ยไปให้ลูกโดยที่ไม่รู้ว่าทุกรูปภาพที่ลูกคุณโพสต์ออกไป
ครับ
ทุกข้อมูลที่ลูกคุณโพสต์ออกไปเนี่ย
อ่า อ่า
มีคนอื่นเขาก็มองลูกคุณเหมือนกันใช่ไหม เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการรับเด็กใช่ไหมครับ
ใช่
kidnapping ใช่ไหมครับคุณสุทธิชัย
ใช่
ตอนนี้เขาไม่ได้ kidnap ลูกคุณนะแต่เขา kidnap ข้อมูลของลูกคุณไปแล้วอันตรายมาก
อันตรายมาก แล้วก็มีคนบอกแล้วว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เขาวิเคราะห์คนใกล้ชิดคุณเนี่ยทำให้เขารู้จักคนใกล้ชิดคุณมากกว่าคุณรู้จักเขาอีก คุณเข้าจากแฟนคุณ
ใช่
อาจจะรู้จักเมียคุณอาจจะรู้จักลูกคุณมากกว่าที่คุณรู้จักนะเพราะว่าข้อมูลของคนใกล้ชิดคุณเนี่ยมันเข้าไปใน Facebook เข้าไปใน โซเชียลมีเดียตลอดเวลาใช่ไหมแต่คุณเองไม่ได้สังเกตนี่คุณไม่ได้สังเกตละเอียดเท่ากับไอ้
เพราะบอกแล้ว
โซเชียลมีเดียทั้งหลายแหละ
เพราะ สิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกนี้นะครับวันนี้คือนิ้ววันนี้นะครับระวังให้ดี
นี่
จุดอะไร swipe อะไรเนี่ยเขารู้คุณหมดอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่คราวนี้ก็กลับมามองครับพี่ วันนี้ใช่ไหมครับที่เราจะมีสัมมนากันตอนเย็นเนี่ย
ครับครับ
ก็เป็นคำถามที่ดีที่ต้องถามคนที่อยู่บนเวที4คนนี้
เออว่าอย่างไงว่า
ว่าเขาเข้าใจเทคโนโลยีดีพอไหมแล้วจะใช้มาเป็นผลประโยชน์กับการเลือกตั้งคราวหน้ายังไง
ถูกต้องถูกต้องอันเนี้ยสำคัญมากฉะนั้นเย็นนี้เชิญทุกท่าน ที่สนใจเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องอนาคตแล้วก็อาจจะไปให้ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยคืนนี้ก็จะมีคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณอนุทินชาญวีรกุลคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและคุณพริศวัชรศิลป์ทั้งหมดแล้วก็ทอมเครือโสพลคนนี้นั่งอยู่คุยกับผมคนนี้แหละครับที่จะเป็นคนในฐานะที่ ตัวกวนตีรวนเข้าไปเรื่อยแล้วก็พยายามที่จะแย่คนนั้นคนนี้ให้พูดออกมาซึ่งก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีพิธีกรสาวมาร่วมด้วยใช่ไหมทอม
ใช่น้องมานิสากุ๊กไก่นะครับ Mrs. อะไร Mrs. Thailand Universe ก็จะมาด้วยโอ้
ใช่ ใช่
อดไม่ได้อดไม่ได้ต้องมีคนเก่งต้องสวยมาด้วยเพราะพวกเรามันไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
ใช่ ใช่เลย <laughs>
พี่ผมขอก่อนหนึ่งนะครับก่อนจบผมอยากพูดเรื่องไอ้โซเชียลมีเดียเรื่องข้อมูลที่เราได้รับไปใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ สำหรับทุกคนที่ดูละครบุพเพสันติวาสอยู่นะ
เออ
including ภรรยาผมที่ force ให้ผมดูเมื่อคืนนะไม่ให้ผมดูข่าวเลยนะ
แต่แล้วคุณดูแล้วคุณรู้สึกยังไงคุณเข้าใจไหม
อ่ะผมจะพูดให้ฟังเองว่าสิ่งที่ผมทำคืออะไร
อ่า
เพราะผมดูละครปุ๊บเนี่ยนะครับ
เออ
มันก็มีคุณอะไรเนี่ยคอนสแตนตินฟ a ลคอนใช่ไหมครับ
ฟาลคอนใช่ใช่คริสตี้
สิ่งแรกที่ผมทำคืออะไรรู้ป่ะพี่ผมเข้าไปใน Google ผมเข้าไปในวิกิพีเดียเลย
เออ
เพราะผมอยากรู้ความจริงว่าหนึ่งคนที่ชื่อคอนสแตนตินฟ a ลคอนเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
เออ
สองเขามีบทบาทยังไงจริงหรือเปล่า
เขาดี เออเขาเป็นคนดีหรือไม่สำหรับประเทศไทยเออ
ใช่นั่นต้องบอกครับผมไม่ได้อยู่ดีๆเชื่อละครที่ช่องสามเขาอยู่ดีๆเอาบทขึ้นมานะ
ใช่
ผมก็ใช้ tool ที่ผมมีเนี่ยเทคโนโลยีให้เป็นผลประโยชน์ใช่ไหมครับคืออย่ามองว่าเทคโนโลยีไม่เป็นผลประโยชน์ถ้าคุณใช้ไม่เป็น
ใช่ ถูกต้อง
ผมก็เลยเข้าไปดูว่าคอนสแตนตินผมก็หนึ่งโอ้คอนสแตนตินฟ a ลคอนเป็นคนจริงเลย
มีตัวจริง
มีจริง
มีจริงมีจริง
นะ สอง ไม่น่าเชื่อกับความบทบาทของผู้ชายคนนี้ในประวัติของประเทศไทยเลย
ถูกต้องถูกต้อง
My God นะไม่น่าเชื่อผู้ชายคนนี้ที่เรากำลังเห็นหลุยแรปเตอร์อะไรเนี่ยกำลังแสดงอยู่เนี่ยนะ
อ่าฮะ
มีบทบาทจริงก็ถึงบอกนะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยก่อนที่จะเชื่ออะไรจะเป็นการดูทีวีการอ่านหนังสือพิมพ์ การรับข้อมูลจาก
ใช่
Facebook เนี่ย อันนั้นคือ negative ถ้าคุณเชื่อเลยแต่มัน positive ถ้าคุณใช้เทคโนโลยีเพื่อจะไปหาข้อมูล
ถูกต้องและ
คุณวรนัยอย่าลืมมานี่วรนัยว่าคุณวรนัยมิสเตอร์ GQ ดูอยู่ เจอกัน 5:30 นะคุณวรนัยเพราะคุณจะมีบทบาทสำคัญมากในงานนี้วันนี้
ด้วยได้เลยได้เลยนะครับเอาละขอบคุณมากทอมที่มาพูดคุยเช้านี้เพื่อจะเตือนให้ทุกท่าน คืนนี้มาพบกันตั้งวงเสวนาเรื่องอนาคตประเทศไทยครับขอบคุณนะครับทอมขับรถดีนี่ขับรถหรือเปล่านั่งรถเฉยน่าอยากขับรถ
พี่ พี่ผมไม่เข้าใจทำไมรถตู้ผมนะมันดูเรียบจังเลยนะ
เออ
แต่รถตู้พี่เนี่ยเหมือนกับรถปาร์ตี้เลยอ่ะปาร์ตี้ van เลยอ่ะ นี่กดไฟทั้งหมดนี่เป็นดิสโก้เทคเลยป่ะเนี่ย
ไม่นี่เป็นรถทำงานรถตู้ทำงานไปทำงานไปเดินทางไปเขียนหนังสือ
อ๋อ
ไลฟ์ Facebook Live ก็ทำได้เห็นไหมชัดเจน
อ๋อนึกว่าพอตอนนี้คุณสุทธิชัยยุนกำลังขับมาเป็นหนุ่มก็เลยมี ในขอดูเลยมันมีไฟเยอะไปหมดเลยพี่มันเปิดไฟทั้งหมดนี่มันดิสโกเทคเลยป่ะเนี่ย
ไม่ได้อาจจะมีคาราโอเกะอยู่ในนี้ก็ได้ผมเพิ่งมานั่งครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวจะตรวจสอบดู
วันเดียวเจอกันคืนนี้ครับ
ครับคุณครับ
เจอทุกคนคืนนี้นะครับสวัสดีครับ
ท่านเชิญครับคืนนี้พบกันครับ